สวัสดีค่ะ พบกับห้าหนุ่มนะคะ โรงงานวันนี้นะคะ ทั้งห้าก็มาเซ็นสัญญาเดินทางประเทศประเทศอะไรคะ
ไต้หวันครับ
ไต้หวันอ่ะไปโรงงานไหนกันบ้างไหนทักทายหน่อย ชื่ออะไรคะ
ไม่ใช่ครับ
ชื่อจริง
รัชนนท์
รัชชานนท์อ่าชื่ออะไรคะ ภูชิต
สรวี
สรวี
ธนสินครับ
ธนสิน
สามล้านครับ
สำรานสามหนุ่มนี้ไปอยู่โรงงานเดียวกันใช่ไหมชื่อโรงงานกาโบนะคะ
ใช่ครับ
เป็นโรงงานผลิตเครื่องมือช่าง ส่วนสองหนุ่มนี้ก็ไปอยู่โรงงานเดียวกัน เป็นโรงงานอะไหล่เครื่องจักรเหรียญเฉนะคะ เพราะฉะนั้นทั้งห้าหนุ่มของเรานะคะ วันนี้เซ็นสัญญาเดินทาง ก่อนที่จะเดินทางก่อนที่จะไปที่พักวันนี้นะคะพี่เป้มีอะไรมอบให้อ่ะยกขึ้นสิ เป็นของที่ระลึกอ่ะดุกดิกดุกดิกแล้วอ่ะดุกดิกกระเป๋าหน่อยดุกดิกดุกดิกอ่าโอเคค่ะ เป็นของที่ระลึกมอบให้ก่อนเดินทางนะคะ เล็กๆน้อยๆเอาไว้นะคะ เอาไว้ใช้ที่นู่นเนาะแล้วขอให้ทุกคนเดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ แล้วเจอกันที่ไต้หวันมีเวลานะคะจะไปเยี่ยมเนาะโอเค ขอให้ทุกคนตั้งใจทำงานแล้วเจอกันนะโอเคอ่ะโบกมือบ๊ายบาย เอฟ ซี หน่อยเลยบ๊ายบายค่ะ